สวัสดีครับช่างโจ้ครับจากแต่ง ฟอร์จูนเนอร์ ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนลิ้นล่าง ช่องลมล่างเนาะเราจะเรียกช่องลมล่างแบบนี้เนาะ นี้เป็นตัว Legender เนาะเดี๋ยวเราจะใส่ลิ้นล่างที่มันเป็นของตัว จี อาร์ Sport เข้าไปนะครับเปลี่ยนมันหน่อยก็ตัวลิ้นล่าง จี อาร์ Sport ก็เดี๋ยวจะมีโลโก้ ติดเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไง
Another hand, hand slowly, tide is slowly taken. The violent comes the
ทีนี้เรามาดูกันหลังจากติดตั้งตัว ช่องลมล่าง จี อาร์ Sport ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็ จะไม่เหมือนของตัว Legender เนาะ Legender ก็จะเป็นอีกอีกทรงหนึ่งนะครับส่วน ของพี่ เจ้าของรถเลือกเป็นช่องลมล่างดำเงา จี อาร์ เนาะก็จะเข้ากับ ข้อไฟตัดหมอกที่ใส่ไปแล้ว
In your head, they're crying. In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head?